สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กับ Janejuta Channel นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจนก็อยู่ที่บ้านค่ะ ซึ่งสถานการณ์ตอนช่วงนี้นะคะ ก็ไม่สามารถจะไปเดินโลดเล่นนะคะ ข้างนอกบ้านได้สักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สะดวกต่อการถ่ายคลิปนะคะ เจนก็เลยมีไอเดียหนึ่งค่ะ เกิดบรรเจิดขึ้นมาในสมอง เมื่อเรานอนโง่ๆอยู่ที่บ้าน ไม่นอนนะคะก็โง่เหมือนกัน <laughs> อยู่ตรงไหนก็โง่นั่นแหละนะคะ วันนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเดินไปเซเว่นเนี่ยก็คงจะไกลที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกสบายที่สุดนะคะ โดยการที่เราจะมาถ่ายคลิปแล้วก็เพื่อนๆจะได้คิดถึงเราคิดถึงหรือเปล่าวะหรือกูคิดถึงอยู่คนเดียว <laughs> นั่นแหละและเผื่อหลายๆคนนะคะ ที่บอกว่าคิดถึงเราก็เลยอยากจะมาอัดคลิปนะคะ วันนี้ก็เลยมีไอเดียอยากจะเดินไปเซเว่นนะคะแล้วก็จะไปซื้อสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเยลลี่นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะจะไปเหมาเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะ อะไรที่มีเยลลี่ยี่ห้อนงยี่ห้อไหนนะคะ บอกเลยว่าเราจะมาลองชิมกันแล้วก็เปรียบเทียบว่าอันไหนอร่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันเลยจ้า ทุกคนค่ะนี่ก็คือเยลลี่นะคะ ที่เจนไปซื้อมาในเซเว่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกเลยว่าหมดกับค่าเยลลี่ไป 354 บาท ก็เรียกว่า พอประมาณอยู่เหมือนกันนะกับค่าขนมเนี่ยหมดไปวันหนึ่งสามารถกินข้าวได้แล้วนะคะ ลองกินอันที่ไม่เคยกินกันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเรามากินไอ้เจ้าตัวนี้นะคะฟรียางลบอ๋อเขามียางลบให้นี่ทุกคนในกล่องนะคะ นี่เป็นยางลบโพนี่ที่ให้มาในก็มีเยลลี่ประมาณ5 อันทุกคนแล้วมันมี2สีเป็นรูปแบบโพนี่เล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองชิมกันก่อนว่ารสชาติอะไรยังไง รสชาติหวานๆอันนี้ถ้าเด็กเคี้ยวอ่ะน่าจะเคี้ยวยากปะคือเคี้ยวยากจริงๆนะมันมีความหนืดเหนียวๆ แต่ รสชาติดี แต่เคี้ยวยาก ลองมาดูฟุตตี้ทวิตเฮ้ยอันนี้ยี่ห้อเหมือนฟุตตี้ตอนเด็กๆที่แบบเราซื้อขนมกินในโรงเรียนปะ เยลลี่ม่วงๆอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วไม่ได้กินนาน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมทีละเส้นชิมสีเขียวก่อน กลิ่นก็แบบไม่ค่อยดีอ่ะทุกคนเหมือนยางอันนี้จะเป็นแอปเปิลนะแอปเปิลแบบ แอปเปิลกำลังจะเน่ามากินสีฟ้านะคะ น้ำลายหกแต่ให้เยอะทุกคนมันให้เยอะเยลลี่5 บาทค่ะทุกคนอุ้ยข้างในเขาเป็นอย่างนี้ อันนี้มันใช่เยลลี่ป่ะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะลองแกะดูก่อน แต่ราคามันถูกนะเว้ย5 บาทอันเนี้ยทุกคน กูหยิบอะไรมาไม่ใช่เยลลี่ วันนี้ก็จะมากินเยลลี่ ไหนๆก็แก่แล้วลองกินก่อนนะ ตอนเด็กๆเคยกินปะ มันแปะแปะในปากอ่ะมันแปะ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 ในปากอ่ะเวลามันแปะแปะในปากแล้วเหมือนขึ้นหัวถึงหัวสมองอ่ะ นี่ยังแปะอยู่เลยเนี่ย อันนี้นะคะเป็นคากัมมี่10 บาทก็คือมี3รสชาตินั่นแหละที่เขาบอก ลองชิมอันนี้ก่อน สีม่วง ถ้ามันกลิ่นองุ่น เหมือนกินน้ำไอ้น้ำรสทาสีอ่ะเฉยๆลองมาดูนี้ค่ะทุกคนไม่เคยกินอันนี้ไม่เคยกินอยู่ดีเป็นรสองุ่น jelly stick นะคะไม่แน่ใจวิธีการกินกินยังไงนะคะ เฮ้ยแกะไงวะคือไงอ่ะกัดหลอดแล้วค่อยๆลูดออกมาอ๋อกัดหลอด โอ้โห เด็กๆไม่ควรกินเลยนะคะอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวฟันหักปะคะมันทำยังไงก่อนกัดหลอดแล้วค่อยๆลูดออกมา ยากแล้วงานหยาบ ชิบหายแล้ว แกะไม่ได้ทุกคน แป๊บนึงนะ เราไปหาวิธีแกะก่อน
3 hours later.
โอ้โห มันแตกอะทำไงอะของแงะแล้วกันนะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัด เฮ้ยมันหมุน มันหมุนออกมา
You don't need to walk, Dave.
ไม่เคยกินทุกคนขอโทษหลอดอะหลอดไม่ใช่หลอดอันนี้ด้วยที่เขาให้กัดอะคือข้างในมันเป็นหลอดๆด้วยทุกคน ผ่านมันไปเดี๋ยวเรามาชิมต่อ ก็คือให้รูดอย่างเงี้ยออกมา มันเยลลี่เจลาตินอะเป็นหลอดอย่างที่แบบหลอด อันนี้รสชาติไม่อร่อยเลย องุ่นไม่อร่อยเลยเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนใครที่แบบชอบกินเยลลี่อาจจะชอบรสชาตินี้ก็ได้นะ โรสเซรานะคะโรสอ่านผิดก็นั่นแหละปล่อยผ่านไปนะเฮ้ยมันดีอ่ะมันเหมือนไอเยลลี่ที่ถุง5 บาทในเซเว่นอ่ะแต่วันนี้ไม่เจอนะคะทุกคนหรือว่ามันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้ว รสชาติไม่เหมือนไอเยลลี่ที่เป็นถุง5 บาทอ่ะที่มันมีรสองุ่นรสสตรอเบอรี่อ่ะอันนั้นอร่อย สีฟ้ามีความเปรี้ยวๆรสชาติดีขึ้นมาหน่อย จริงๆแล้วมันเป็นเม็ดที่แบบกรุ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 บอะพอกินโดยรวมอะรสชาติโอเคนะ10 บาท ตาโรสเซล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโรสเซล่าอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเทเที่ยวจากซองและเทผงเปรี้ยวจี๊ดชอบเปรี้ยวมากใส่มากข้างในก็คือห่อมาอีกอันนึงอันนี้ก็คือเป็นผงเปรี้ยวนะคะ ฉันต้องกินผงเปรี้ยวเนี่ยฉันไม่ค่อยชอบกินความเปรี้ยว ความเป็นผลไม้แบบนำมามากอร่อยนะคะทุกคนใส่ซอสเปรี้ยว ชอบมากเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะๆเขาบอก ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะกินกับเยลลี่แล้วมันเหมือนเดิมไอซ์ครับ gummy กลิ่นโคลาอร่อยซ่าโดนใจ นี่ถ้าเกิดแบบว่านั่งกินเยลลี่ทั้งวันฉันคงน้ำหนักขึ้นตั้งแต่ทำ YouTube มาทุกคนค่ะตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้วนะรสโค้กอะ โค้กไม่โดดเด่นเท่าไหร่ค่ะแต่เคี้ยวง่ายกว่าอันที่กินมา ว่าเปรียบเทียบกับโค้กอีกอันหนึ่งไหมอันนี้คือไม่ต้องบอกว่ามันอร่อยไม่อร่อยเพียงใดเป็นเยลลี่ตำนานกินมาตั้งแต่เด็กใครๆก็ต้องกินบางคนก็ชอบแบบเปิดฝาโค้กกินอย่างนี้ก่อน กินตูดโค้กอย่างเงี้ยเลิศ อันนี้นะคะเหมือนมีขายที่เฉพาะเซเว่นเท่านั้นนะคะราคา19 บาทมีเป็นสีแดงเอ้ยมันเป็นกุญแจกับหัวใจเคยไปเกาหลีบ้านนั่นแหละก็คือเป็นกุญแจหัวใจแบบนี้ บอกไม่ถูกเคี้ยวไปแล้วมันมีกลิ่นเตะจมูกขึ้นมารสชาติกินได้ ดูสีแดงดู สีแดงก็คือยากหน่อยนะคะมันเป็นชิ้นใหญ่ หวานหวานขึ้นมา รสชาติที่อธิบายไม่ถูก หวานหวานเรามาดูเจ้าตัวนี้นะคะขนมเยลลี่ผลไม้ ราคา10 บาทของซู ไม่ใช่ของซูมันเป็น สวนสัตว์ เปิดมาหอมกลิ่นเตะจมูกเลยค่ะทุกคน มีแค่นี้แหละในถุงก็มีแค่สีอันเนี่ย รสชาติส้มมาเลยเจนว่าการเป็นส้มอร่อยดีอันนี้อร่อยรสชาติอร่อย สีเขียวแอปเปิ้ลแน่นอน อันนี้ชอบอันนี้ชอบชอบเลยอร่อย อร่อยเฮ้ยแม่งกินเหมือนอิ่มแล้วนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไปชิมไอ้ที่เป็นโคล่าก่อนแล้วกันข้างในนะคะคือออกมาแล้วเป็นแบบนี้นี่ดีนะจะได้ไม่ต้องใช้มือ
ก็จิ้มนะคะอันนี้เป็นรสโคลา นี่ชิมดู
อันนี้รสชาติดีเลย เรามาชิมอีกอันนึงดู เหมือนกันแต่ว่าชอบโคล่ามากกว่านะถ้ารวมกับอันเนี้ยเพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นผลไม้มันจะมี เยลลี่อันนี้ ที่เราซื้อมา5 อันเป็นจอลลี่แบร์ ซึ่งเอาง่ายๆมันเป็นรสชาติเดียวกันแต่แค่คนละสีกูหยิบมาทำไมก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมนะคะที่มันเป็น อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยกินแต่ปกติกินอันอื่นกินแล้วนะข้างในก็คือเป็นหมีอย่างที่เรารู้กันแล้วเขาบอกว่ามีวิตามินซีด้วยนะคะเป็นอย่างนี้เปรี้ยวไหม ปลายลิ้นที่อยากเปรี้ยวเปรี้ยวกว่าไอ้ผงเมื่อกี้ ที่เรากินอ่ะ ผงเมื่อกี้ที่แม่งบอกเปรี้ยวอันนี้ยังเปรี้ยวอีกอะเบอร์เกอร์ในตำนานนะคะที่เขามีเบอร์เกอร์ original แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์โคลา ซึ่งอันเนี้ย ซื้อกินเกือบทุกวัน วันนี้รู้สึกเอียนแล้วไม่อยากจะกินแล้ว เบอร์เกอร์ของเขาก็เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ ชั้นที่เป็นเยลลี่ก่อนนะแล้วค่อยมากินอันนี้ชั้นนี้มันจะมีความแบบโคลาใช่เขาก็โคลาชัดเลยอันนี้เหมือนแบบพอเวลามันกินไปพร้อมๆกันเหมือนตบหวานกินเปรี้ยวตบหวาน ยังไม่หมดอีกแล้วเหลืออีกอันนี้จ้ะ กินคนเดียวเกือบตายแล้วอันนี้ห่อซันซุเป็นของแบร์เฮาส์อะค่ะของพี่จานนะคะ เคยดูเขาอยู่เขาบอกเขาขายอันนี้เขาเคยขายชาไข่มุก แล้วชาไข่มุกเขาออกไปแล้ว เหลือเยลลี่นะคะเป็น 0% love เวอร์ 0% บอกเลยว่ากินเยลลี่แต่ healthy มีความสุขภาพดีเรามาชิมกันดู ความเป็นเจลาตินที่แบบจึ๊บแล้วก็ดูกินอย่างนี้ กลิ่นแรกแกะมาแล้วเอาเข้าปากหอมมีความหอมเลยแต่มันจะมีความเป็นเหมือนแบบปีโป้มากกว่ามันเหมือนปีโป้ถ้าเอาไปแช่เย็นน่าจะอร่อยขึ้นป่ะคะลองมาชิมรสส้มดู ส้มยูซุ
มันจะนุ่มอย่างเงี้ยคือมันเคี้ยวง่ายมาก
อร่อยแล้วก็อันเนี้ยไม่หวานไม่ค่อยความแบบหวานแบบ ปวดฟันหรือว่าเปรี้ยวปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย กินลงมาทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคน สิ่งที่ชอบ มันนี้ชอบด้วยการที่แบบไม่ได้เรื่องของแบบรสชาติที่มันดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนคือมันหอมแล้วกินง่ายแล้วรู้สึกแบบไม่ต้องเคี้ยวให้เมื่อยปากแล้วก็ที่สำคัญมัน 0% number two ฉันเลือกไม่ถูกอ่ะก็แบบให้อันนี้1 2 3ละกันเนาะอยู่อย่างนี้เนาะนั่นแหละใครชอบอันไหนนะคะก็ลองไปดูกันว่าเยลลี่ยี่ห้อไหนอร่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเจนด้วยนะคะแชร์กันเยอะๆแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เยอะๆนะคะว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรช่วงนี้ก็ตันๆนะคะไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ทุกคนค่ะช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวนะคะอย่าไปเจอเจ้าโควิด <laughs> อย่าไปเจอโควิด <laughs> อย่าไปออกไปเจอโรคใครที่แบบกักตัวอยู่บ้านได้นะคะมีความปลอดภัยของตัวเองก็จะดีมากนะคะก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้เจนก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย